ฝนตกพรึมพรำ สุพรรษา รู้ไหมว่าพี่ฟิล์มเขาจะกลับบ้านลูก พี่ฟิล์มเขาจะกลับบ้านนะ พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้ววันนี้
บ้านก่อนนะ
เหมือนจะรู้นะครับ น้องไม่หันหน้ามาเลยครับผม รู้ว่าพี่ฟิล์มจะกลับบ้าน เหงาหน้าดูเลย <laughs> ไม่ให้กอดนะครับ เหมือนรู้ว่าพี่ฟิล์มจะกลับบ้าน ไปแล้ว พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว สุพรรษา พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้วนะ สุพรรษานะ พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว นี่แหละเนาะครับผม ความรักความผูกพัน ที่เขามาเล่นด้วยทุกวัน วันนี้ก็คงจะเหงา พี่เขาก็ต้องกลับบ้านบ้างอะไรบ้างนะลูก หนูต้องเข้าใจพี่เขานะ น้องฟิล์มก็ ขอตัวกลับบ้านนะครับ บอกว่าจะไปทำรายงานนะครับผม ส่วนสุพรรษาก็ยืนเหงา โยกเยก อยู่คนเดียวเหงาใจ เพื่อนช้างด้วยกันก็ไม่คิดถึงเท่าพี่ฟิล์ม หนูน้อย ดูสายตาเขาเศร้ามากเลยครับ คิดถึงพี่ฟิล์ม เขาไปไม่กี่วันหรอกลูกเดี๋ยวเขาก็กลับมาอีกแล้ว วันนี้จะกินหญ้าหรือเปล่าเนาะคนดีนี่เนาะ รู้ว่าพี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว จะกินหญ้าไหมนี่ คงคิดถึงพี่ฟิล์มน่าดูนะครับ เพราะว่าเล่นด้วยกันทุกวันนะครับผม ความรักความผูกพัน ต่างจาก เชือกอื่นๆนะครับอย่างเช่นต้นอ้อ บารมีก็จะยืนกินหญ้าแบบสบายใจนะครับ บารมีต้นอ้อก็ยืนกินหญ้าแบบสบายใจนะครับผม แต่สุพรรษาครับ สุพรรษาไม่ได้สนใจหญ้าเลยนะครับคงจะคิดถึงพี่สาวนะครับผม ฝนก็ตกพรึมพรำพรึมพรำนะครับ หนูสาลูกกินหญ้าได้แล้ว ดูทำตาครับคิดถึงพี่ฟิล์มน่าดูเลยครับผม หัวใจของสุพรรษาคงมีแต่พี่ฟิล์มครับ คิดถึงพี่ฟิล์มมากเลย เด็กน้อยนะครับติดใครก็ติดคนนั้นนะครับเคยเล่นกับใครก็จะคิดถึงแต่คนนั้นนะครับผม เดี๋ยวเขาก็มาลูก เดี๋ยวเขาก็กลับมา เขาไป ไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วพี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว พี่ฟิล์มกลับบ้านแล้ว เอาละครับส่งเสียงหาพี่ฟิล์มแล้ว รู้แล้วครับรู้แล้วว่าพี่ฟิล์มไปบ้านครับผม กินหญ้าลูกกินหญ้าไป เขาไปแค่วันสองวันนั่นแหละไปไม่หลายวันหรอก โอ้เด็กน้อย ไม่สนใจหญ้าเลยครับผม ทึ่งมากเลยนะครับความรักของคนกับช้างนี่ รักต่างสายพันธุ์ เหนือคำบรรยายจริงๆครับ ยิ่งใหญ่มาก กินหญ้าลูกกินหญ้า เอฟ ซี เป็นห่วงรู้ไหม เขาไม่ได้ไปหลายวันเขาไปแค่วันสองวันเอง เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้ว ไม่กินครับไม่กินหญ้ายืนโยกหัวอย่างเดียวเลยครับผม ไม่ยอมกินหญ้าเลย ครับผม วันนี้ก็ให้ชมคลิปน้องสุพรรษานะครับ คิดถึงพี่ฟิล์มนะครับพี่ฟิล์มกลับบ้าน ไปทำรายงานที่บ้านนะครับผม บอกว่าต้องใช้ เครื่องปริ้นนะครับ ต้องใช้คอมนะครับที่บ้านมีคอมนะครับก็ต้องไปทำที่บ้านนะครับวันนี้ สุพรรษายืนเหงาเลยนะครับผม เดี๋ยวเขาก็มาแล้วลูก ครับก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ในช่อง Family Srithapthai ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ